5 กฎเหล็กในการใช้เงินที่จะทำให้คุณนั้นมีเงินเก็บมีเงินออมมากยิ่งขึ้นในยามเศรษฐกิจที่ไม่ดีและมีความผันผวนในขณะนี้ครับ แล้ว PK Finance จะมี Bonus ให้ตอนท้ายด้วยครับว่าจะทำอย่างไรให้เรานั้นนะมีเงินเก็บเงินออมมากยิ่งขึ้นครับ PK Finance ช่องเก็บการเงินการลงทุนและ PK นั้นเป็นนักบัญชีจากสหราชอาณาจักรครับกฎข้อแรกครับกฎหลักเลยครับ นั่นคืออย่าใช้เงินเกินตัวครับ ถ้าคุณใช้เงินเกินตัวเมื่อไหร่ ยังไงคุณก็เป็นหนี้เมื่อคุณหาเงินมาได้ เอาเงินนั้นนะไปชำระเงินกู้ ไม่ว่าจะเป็นเงินต้นและก็ดอกเบี้ยครับ ดังนั้นแล้วการที่ใช้เงินเกินตัวเมื่อไหร่ยังไงคุณไม่มีเงินเก็บครับ ดังนั้นเราจำเป็นต้องแก้ที่ต้นเหตุครับ อย่าใช้เงินเกินตัวครับ ก็ให้ลดค่าใช้จ่ายลงมาครับ เมื่อลดค่าใช้จ่ายลงมาเนี่ยให้มันต่ำกว่ารายได้ที่เราหาได้เนี่ยยังไงเราก็จะมีเงินเก็บเงินออมครับ แต่ก็มีบางคนบอกว่าถ้าไม่มีของตอนนี้จะไปมีตอนไหนใช่ไหมครับ อันนี้แล้วแต่เลยครับทำก็ได้ครับ ถ้าทำไปปุ๊บน่ะอยากจะมีเงินเก็บเงินออมมากไหมครับ อยากจะมีชีวิตที่สุขสบายในอนาคตหรือเปล่าครับ ถ้าตอนนี้เนี่ยเราสามารถทำงานหาเงินได้เนี่ยอย่าไปใช้จ่ายเกินตัวครับ เพราะว่าถ้าใช้จ่ายเกินตัวไปแล้วเป็นหนี้เมื่อไหร่ มันจะหลุดวงโคจรจากหนี้ยากครับ เพราะว่าคุณจำเป็นต้องหาเงินมาใช้หนี้ ใช้หนี้ชำระดอกเบี้ยว่าจะเป็นดอกเบี้ยบัตรเครดิต ดอกเบี้ยบัตรเงินสด ดอกเบี้ยนอกระบบ ดอกเบี้ยแบงก์ โอ้โห ดอกเบี้ยแบบเยอะแยะมากมาย ทำให้คุณนั้นมีภาระมากขึ้น มีความเครียดมากขึ้น ถูกกดดันมากขึ้น การที่คุณจะหาเงินได้มาแต่ละทีก็เอาเงินนั้นไปจ่ายให้กับเจ้าหนี้ทั้งหมดเนี่ย ยังไงก็ไม่มีเงินเก็บเงินออมสักที ดังนั้นแล้วนะอย่าใช้จ่ายเกินตัวครับ คนรวยเขาบอกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานครับ คือเก็บเงินออม เพื่อที่จะไปลงทุนและเอาเงินทุนนะไปต่อยอดครับ เมื่อต่อยอดแล้วก็มันได้ออกบอกออกผลมาเนี่ย แล้วค่อยเอาเงินนั้นนะไปใช้กับสิ่งของหรือประสบการณ์ที่เราอยากได้นั่นเองครับ แล้วกฎข้อที่2ครับ นั่นคือให้ตั้งงบการใช้เงินครับ คือถ้าเราไม่ตั้งงบการใช้เงินเมื่อไหร่ มันก็จะไปกลับสู่ข้อแรกครับ เราก็จะใช้จ่ายเกินตัวครับ ตั้งงบไว้เลยครับว่าเดือนเดือนนี้จะใช้เงินเท่าไหร่ครับ อย่าใช้จ่ายเกินนี้ เมื่อใช้จ่ายเกินเมื่อไหร่ปุ๊บอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะใช้จ่ายแบบเกินตัวไปเรื่อยๆ แล้วก็จะกู้เงินมา มันเป็นโคจรเดิมมา ก็คือโคจรเป็นหนี้อยู่เหมือนเดิมครับ ดังนั้นแล้วให้ตั้งงบให้ชัดเจนว่าเราจะใช้จ่ายได้มากน้อยแค่ไหนครับ คือ PK อ่ะเข้าใจครับว่าบางครั้งเนี่ยเราเก็บเงินมาสักส่วนหนึ่งและวางแผนที่จะไปเที่ยวไปช้อปปิ้งต่างๆ หรือไปพักผ่อนเนี่ย คือการใช้จ่ายเหล่านั้นอ่ะมันอาจจะมากกว่าเงินที่เราหาได้ในแต่ละเดือน อันนี้ PK เข้าใจครับ แต่ว่าถ้าเราเมื่อกำหนดเป้าหมายของเราให้ชัดเจนว่าเรานั้นนะเก็บเงินเพื่อที่จะไปเที่ยวหรือช้อปปิ้งในระยะสั้นเนี่ยกำหนดค่าใช้จ่ายในการไปเที่ยวหรือแบบไปช้อปปิ้งอ่ะให้กำหนดค่าใช้จ่ายตัวนั้นนะครับว่าห้ามซื้อเกินมากกว่าที่เรากำหนดไว้เนี่ยจะทำให้คุณนั้นนะบริหารจัดการใช้จ่ายได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ แบบนี้เราก็จะไม่ใช้จ่ายเกินตัวครับ ดังนั้นแล้วให้ตั้งงบให้ชัดเจนครับกำหนดให้ชัดเจนเลยครับว่าการใช้จ่ายแต่ละเดือน การไปเที่ยวแต่ละครั้งช้อปปิ้งแต่ละครั้งนั้นใช้จ่ายได้แค่ไหนครับ เพราะบางครั้งเองโดยประสบการณ์แล้วคือถ้าเราไปเที่ยวอยากแบบไปซื้อประสบการณ์ซื้อสิ่งของซื้อนู่นซื้อนี่นั้น บางครั้งก็ลืมตัวครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยให้ตั้งงบให้ชัดเจนครับกำหนดให้ชัดเจนเลยว่าห้ามจ่ายเกินเท่านี้แบบนี้มันจะทำให้คุณนั้นมีเงินเก็บมีเงินออมมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ทำตามมันด้วยนะครับ ถ้าไม่ทำตามก็การตั้งงบก็ไร้ค่าครับกฎเหล็กข้อที่3ครับสรุปและวิเคราะห์ค่าใช้จ่ายของตัวเองครับ ให้จดบันทึกเลยครับว่าค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนของเรานั้นมีอะไรบ้างครับ มาดูย้อนหลัง 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนเป็นต้นครับ ว่าสิ่งใดที่มันใช้จ่ายเกินตัวมากเกินไปเนี่ยแล้วก็ตัดค่าใช้จ่ายนั้นลงมาครับ เพราะว่าถ้าเราไม่จดบันทึกเลยเราใช้จ่ายโดยที่แบบไม่รู้ตัวหรอกครับว่าเราใช้จ่ายอะไรไปบ้าง แต่ถ้ามีการจดบันทึกแล้วก็วิเคราะห์สิ่งไม่จำเป็นมันสามารถตัดได้ แบบนี้มันจะทำให้คุณนั้นมีเงินเก็บเงินออมมากยิ่งขึ้น และ PK เองเนี่ยใช้ template ตัวนี้อยู่ครับ เรียกว่า MyFS ครับ ซึ่งมันจะช่วยคุณนั้นบริหารจัดการเงินโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ เพียงแค่กรอกข้อมูลแล้วก็ตัวเลขครับ มันจะคำนวณให้คุณนั้นทุกอย่างโดยอัตโนมัติครับ แล้วก็มีแบบชาร์ตแล้วก็กราฟให้เห็นโดยชัดเจนว่าสิ่งใดที่คุณใช้จ่ายมากเกินไปแบบนี้คุณก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนครับว่าสิ่งนั้นมันมากเกินไปคุณก็จะสามารถตัดมันได้ครับ เพราะว่าถ้ามัวไปจดบันทึกโดยกระดาษหรือแบบไปตั้งไฟล์เองใหม่เสียเวลาครับ ใช้ MyFS แบบนี้สะดวกกว่าครับคำนวณให้คุณทุกอย่างโดยอัตโนมัติครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่รายจ่ายอย่างเดียวที่มันดูครับ มันดูรายได้ด้วยทรัพย์สินและก็หนี้สินด้วย วิเคราะห์ให้ทุกอย่างเลยครับว่าอะไรที่คุณนั้นแบบใช้จ่ายมากเกินไปหรือเป็นหนี้มากเกินไปเนี่ย มันจะทำให้คุณนั้นวิเคราะห์ได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าคุณควรที่จะโฟกัสอะไรณตอนนั้นครับ ซึ่ง MyFS ตัวนี้มันช่วยได้ครับ แล้วมาช่วย PK นั้นบริหารจัดการเงินตัวเองให้ PK นั้นได้ทำเงินแสนเงินล้านเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วราคา MyFS ตัวนี้ไม่ถึง 1,000 บาทครับ การซื้อครั้งนี้มีแต่คุ้มครับผมครับ ช่วยบริหารจัดการเงินตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็มันอัปเดตให้คุณอย่างเรียลไทม์ครับ ในโทรศัพท์ ในคอม แล้วก็แท็บเล็ตครับ แล้วก็ชำระครั้งเดียวจบครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือนเพิ่มเติมครับ แล้วก็มีนักที่ปรึกษาด้านธุรกิจชาวอเมริกันชื่อดังชื่อว่าปีเตอร์ดักเกอร์เนี่ยเขากล่าวไว้ว่าสิ่งใดที่สามารถวัดผลได้ก็จะสามารถพัฒนาได้ครับ เช่นกับ MyFS ตัวนี้ครับ มันจะช่วยคุณนั้นวัดผลการเงินของคุณเอง จะทำให้คุณนั้นบริหารจัดการเงินตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ กฎเหล็กข้อที่ 4 ครับ เปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อครับ แน่นอนครับในโลกนี้มีสินค้าและบริการมากมายครับ การแข่งขันนั้นสูงมากครับ บางอย่างเนี่ยคุณภาพนี่ก็เหมือนกันเปี๊ยบเลยครับ แต่ราคานั้นต่างกันครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยให้ ซื้อของหรือบริการที่ราคาที่ถูกกว่าครับ ดูอย่างแบบออนไลน์ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มพวกแอปส้มหรือแอปน้ำเงินครับ คุณสามารถดูได้เลยครับว่าร้านไหนขายของในราคาที่ถูกกว่า แล้วก็มีความน่าเชื่อถือ คุณก็สามารถดูได้ ก็ไปซื้อร้านนั้นครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อของที่ราคาที่สูงกว่าคุณภาพก็เหมือนกันครับ ก็ให้เปรียบเทียบราคาไปซื้อของถูก แล้วก็คุณภาพก็ยังดีเหมือนเดิมครับ แต่อย่าลืมครับว่าการเปรียบเทียบราคาอย่างเดียวมันไม่พอครับ ต้องดูที่คุณภาพด้วยครับ เพราะว่าบางครั้งแล้วเนี่ยคุณภาพในด้านสินค้าหรือบริการเนี่ยมันอาจจะสูงกว่าทำให้ราคานั้นมันสูงมากขึ้น โดยเฉพาะคนรวยเนี่ยเขาจะเน้นที่คุณภาพครับ เพราะว่าคุณภาพอ่ะมันจะช่วยตอบโจทย์ชีวิตของเขา แบบซื้อครั้งเดียวแบบจบครับหรือซื้อแบบใช้ยาวๆไม่ต้องมาปวดหัวที่หลัง หรือแบบซื้อซ้ำใหม่ครับในราคาที่ถูกแต่ว่าคุณภาพไม่ดีเนี่ยบางครั้งเนี่ยคนรวยเองก็ยอมที่จะจ่ายให้ชีวิตตัวเองนั้นราบง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็เอาเวลานั้นนะไปโฟกัสที่การลงทุนหรือหารายได้เพิ่มเติมครับไม่มัวแต่เปรียบเทียบราคาครับดังนั้นขอไม่มัวมาเสียเวลาในการเปรียบเทียบราคาแล้วครับสิ่งที่แบบเล็กๆน้อยๆขอไม่มาเสียเวลาในการที่จะเปรียบเทียบราคาแล้วครับดังนั้นแล้วคนรวยขอดูมูลค่าในการเปรียบเทียบเลยครับถ้าเขารู้แล้วว่ามูลค่าที่เขาจะได้รับเนี่ยมันมากกว่าที่เขาจ่ายยังไงเขาก็ซื้อครับเหมือนกับ My FS เป็นต้นครับที่ทำให้ PK นั้นได้สร้างเงินแสนเงินล้านจากการลงทุนไม่ถึง 1,000 บาทใน My FS Template ครับมันช่วย PK นั้นบริหารจัดการเงินได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับอันนี้ไม่ใช่เฉพาะการใช้จ่ายอย่างเดียวครับอันนี้ใช้ได้ในด้านการลงทุนก็เช่นเดียวกันมันมีแบบหลายบลจ.มากเลยเหมือนแบบเสนอขายกองทุนรวมเช่นแบบกองทุนรวมดัชนี S&P 500 เป็นต้นที่ลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยผลตอบแทนเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยครับแต่ค่าบริหารจัดการกองทุนนั้นไม่เหมือนกันนะครับซึ่งค่าบริหารจัดการกองทุนเนี่ยแล้วก็เปรียบเทียบได้ครับดูในหนังสือชี้ชวนครับว่าอันไหนเนี่ยมันถูกกว่ากันก็ไปซื้ออันนั้นแหละครับส่วนมากแล้วบลจ.ในไทยหรือแบบต่างประเทศก็ส่วนมากก็ไว้ใจได้ครับมีแบบกฎหมายควบคุมเงี้ยอย่างก็สามารถซื้อได้ก็ไปเลือกซื้อกองทุนรวมดัชนี S&P 500 ที่มีค่าธรรมเนียมต่ำที่สุดครับเพราะว่าค่าธรรมเนียมนั้นมันมีผลกระทบต่อผลตอบแทนที่คุณจะได้รับในอนาคตด้วยครับถ้าค่าธรรมเนียมสูงผลตอบแทนก็จะลดลงแต่ถ้าค่าธรรมเนียมต่ำลงผลตอบแทนของคุณก็จะสูงมากยิ่งขึ้นครับดังนั้นแล้วให้เปรียบเทียบราคาและก็มูลค่าที่คุณจะได้รับก่อนตัดสินใจซื้อมันครับแบบนี้มันจะทำให้คุณนั้นมีเงินมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็กฎเหล็กข้อที่5ครับไม่ใช้อย่าไปซื้อครับบางครั้งเองเราเห็นพวกของลดราคาโปรโมชั่นต่างๆแบบพวกป้ายยาเก่งเหลือเกินครับมันก็ตุ้มแบบอยากได้ครับคือเราอยากได้สินค้าหรือบริการนั้นครับเพราะว่าถ้าไม่ซื้อตอนนี้ถ้าไปซื้อในอนาคตเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ ราคาที่ถูกใช่ไหมครับ คือผู้โปรโมชั่นพวกนี้มันจะกระตุ้นเราเนี่ยให้เราซื้อตอนนั้นครับ แต่บางครั้งเองเนี่ยการซื้อสิ่งของเหล่านั้นนะซื้อมาเก็บไว้ในที่บ้านไม่ได้ใช้ประโยชน์ครับ ดังนั้นแล้วอย่าใช้จ่ายกับสิ่งที่เราไม่จำเป็นหรือแบบไม่ใช้มันเลยอ่ะพี่อย่าไปซื้อครับ PK มีเทคนิคหนึ่งที่ PK นั้นใช้กับตัวเองอยู่เสมอครับ ถ้าเห็นราคาโปรโมชั่นพวกนี้แล้วนะให้รอสัก 7 วันครับ ส่วนมากอะโปรโมชั่นมันมากกว่า 7 วันอยู่แล้วครับ ให้รอสัก 7 วันครับว่าเราอยากได้สิ่งนั้นอยู่หรือเปล่าครับ และเมื่อครบ 7 วันเมื่อไหร่อะลองกลับไปนึกดูครับว่าเรายังอยากได้สินค้านั้นอยู่หรือเปล่าครับ ส่วนมากเลยนะครับ อันนี้จากประสบการณ์ตรงครับ ลืมไปแล้วครับว่าอยากได้อะไรครับ เห็นอะไรเมื่อ 7 วันที่แล้ว <laughs> PK จำไม่ได้เลยครับ ดังนั้นแล้วให้ใช้กฎ 7 วันนี้ครับ ซึ่งกฎ 7 วันที่ PK ใช้อยู่เนี่ยมันช่วย PK นั้นตัดสินใจในการจับจ่ายใช้สอยได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าถ้ามัวไปซื้อตามโปรโมชั่นปั๊บเดี๋ยวยังไงเงินก็ร่อยหรอไปเลยแล้วก็ซื้อมาก็ไม่ได้ใช้ครับ ดังนั้นแล้ว ถ้าแบบใครที่แบบเห็นแบบป้ายแดงๆ หรือราคาโปรโมชั่นแบบโดนป้ายยาให้รอสัก 7 วันก่อนครับก่อนตัดสินใจซื้อครับ แต่ถ้าคุณว่าเอ้ยหรือว่า 7 วันผ่านไปแล้ว แล้วก็ยังนึกถึงสินค้าหรือบริการนั้นอยู่ ก็พิจารณาดูก่อนว่าคุณอยากได้สิ่งนั้นอยู่หรือเปล่านั่นเองครับ แล้วก็สิ่งนี้ไม่ใช่แค่การใช้จ่ายในการซื้อสิ่งของเท่านั้นครับ มันใช้กับการลงทุนได้ครับ ปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เขาเคยกล่าวไว้ว่า ถ้าสิ่งใดที่เราไม่เข้าใจอ่ะอย่าไปลงทุนครับ หรืออย่าไปซื้อหุ้นหรือซื้อธุรกิจครับ เพราะว่าความสิ่งที่แท้จริงอ่ะคือการที่เรานั้นไม่รู้ครับ เพราะการที่เราไม่รู้เมื่อหุ้นมันลงปุ๊บเราก็จะขายปุ๊บขายปุ๊บเราก็ขาดทุนครับ ดังนั้นแล้วปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เขาย้ำอยู่เสมอครับว่าให้เข้าใจหุ้นหรือธุรกิจนั้นก่อนที่จะตัดสินใจซื้อมันครับ มันจะช่วยลดความเสี่ยงที่คุณนั้นจะขาดทุนจากการลงทุนหรือการซื้อหุ้นตัวนั้นครับ และมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะได้ผลตอบแทนจากการซื้อกองทุนรวม ETF หรือหุ้นตัวนั้นๆครับ เมื่อยามที่คุณนั้นเข้าใจมันแล้วครับ ดังนั้นแล้วการที่คุณไม่เข้าใจหรือแบบไม่ใช้มันเนี่ยก็อย่าไปซื้อแบบนี้จะทำให้คุณนั้นมีเงินเก็บเงินออมมากยิ่งขึ้นแล้วก็เอาเงินนั้นนะไปลงทุนต่อยอดครับ แล้วก็มาถึงโบนัสนะครับ โบนัสเนี่ยมันจะทำให้คุณนั้นมีเงินเก็บเงินออมมากยิ่งขึ้นครับ ถ้าคุณสามารถใช้ 5 กฎเหล็กนี้ได้ครับไม่ว่าจะเป็นอย่าใช้จ่ายเกินตัวครับ ตั้งงบการใช้จ่ายให้ชัดเจนครับ ใช้ My FS สรุปแล้วก็วิเคราะห์ค่าใช้จ่ายของตนเองแล้วก็ทรัพย์สินแล้วก็หนี้สินด้วยครับ เปรียบเทียบราคาแล้วก็อย่าไปซื้อของที่ตัวเองนั้นไม่ใช้มันครับ หรือแบบไม่จำเป็นครับ ใช้ 5 ข้อนี้ได้ยังไงก็มีเงินเก็บเงินออมมากยิ่งขึ้น แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย คือยังไงทุกคนจำเป็นต้องใช้เงินครับ คือมันจะมี limit ของมันที่คุณจะเก็บเงินออมได้มากแค่จุดๆหนึ่งครับ มันจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นไม่พัฒนาต่อมากยิ่งขึ้น มันคือมันมีเพดานจำกัดของมันครับ แต่ถ้าเราอยากทำลายเพดานนี้มันทิ้งอ่ะคืออะไรครับ คือการสร้างรายได้เพิ่มเติมครับ เพราะว่า การหารายได้เพิ่มเติมมีเพดานไม่จำกัดครับ ไม่ว่าคุณจะทำงานเสริมการลงทุน side hustle ทำธุรกิจส่วนตัว การที่คุณมีรายได้เนี่ยเพดานอ่ะมันไม่จำกัดครับ นี่คือ Bonus พิเศษครับ อย่ามัวแต่ไปดูค่าใช้จ่ายอย่างเดียวครับ ให้หาวิธีหารายได้เพิ่มเติมครับ แล้วเพดานมันไม่จำกัดเหมือนกับค่าใช้จ่ายที่คุณจ่ายแต่ละเดือน เพราะว่าประหยัดอย่างเดียวมันไม่รวยครับ ต้องแบบลงทุนในตัวเองให้แบบมีทักษะให้เรานั้นเก่งขึ้น หาเงินได้เก่งขึ้น แล้วเอาเงินนั้นนะไปลงทุนต่อยอดให้เงินนั้นมันทำงานแทนคุณ แบบนี้มันจะทำให้คุณนั้นร่ำรวยมากยิ่งขึ้นครับ ไม่ใช่แค่มัวแต่ประหยัดอย่างเดียวแล้วก็เอาเงินนั้นไปเก็บครับ และถ้าใช้พร้อมกับแบบ My FS template ด้วยมันไม่ใช่แค่แบบวิเคราะห์ค่าใช้จ่ายอย่างเดียว มันวิเคราะห์รายได้ แล้วก็ทรัพย์สินของคุณด้วยเนี่ย คุณก็จะรู้ว่าสิ่งใดที่คุณควรจะโฟกัสมัน เมื่อโฟกัสมันปุ๊บรู้จุดโดยที่วิเคราะห์ผ่าน MyFS เนี่ยคุณก็จะโตแบบก้าวกระโดดครับ คุณก็จะมีเงินเก็บเงินออมเงินลงทุนมากยิ่งขึ้น คุณก็จะร่ำรวยมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็การที่แบบคุณมีเงินมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับบางครั้งเราก็จะหลวมตัวใช่ไหมครับ หลวมตัวในการแบบเฮ้ย ตอนนี้เรามีเงินมากขึ้นก็จะใช้จ่ายมากขึ้นอัปเกรดไลฟ์สไตล์ของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ แต่ถ้าเราแบบยังวิเคราะห์การเงินของเราหรือบริหารจัดการเงินของเราเองอยู่เนี่ย เรายังสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายของเราได้เนี่ยนี่ก็มีเงินมากยิ่งขึ้นครับ เช่นแบบ MyFS ราคาไม่ถึง 1,000 บาทครับ ช่วย PK นั้นจัดการบริหารเงินของตัวเองให้มีเงินแสนเงินล้านครับ เห็นไหมครับว่าความคุ้มค่าเนี่ยมันต่างกันครับ แล้วมันสามารถใช้ได้ตลอดชีพแบบอัปเดต real time แบบอัปเดตผ่านมือถือ แล้วค่อยมาดูสรุปในคอมอีกทีครับ เพราะว่า MyFS มันช่วย PK นั้นบริหารจัดการเงินอย่างเป็นระบบครับ ไม่ว่าจะเป็นรายได้ ค่าใช้จ่ายหนี้สินและก็ทรัพย์สินครับ เมื่อเราบริหารจัดการเงินของตัวเองได้อย่างแม่นยำแล้วเนี่ยเราก็จะเจอปัญหาแล้วก็โฟกัสที่ถูกจุด แล้วมันจะปลดล็อกเราให้เรานั้นน่ะรวยมากยิ่งขึ้นครับ ถ้าสนใจ MyFS ตัวนี้ก็สามารถติดต่อได้ที่ @pkfinance ครับ และ PK นั้นทิ้งลิงก์ไว้ในด้านล่างนี้ด้วยครับ ทีนี้เรามาทบทวนกันครับว่า 5 กฎเหล็กนั้นนะมีอะไรบ้างครับในการใช้เงินครับ 1. อย่าใช้จ่ายเกินตัวครับ 2. ตั้งงบให้ชัดเจนครับ แล้วก็ทำตามด้วยครับ ถ้าไม่ทำตามคือการตั้งงบนั้นก็ไร้ค่าครับ 3. สรุปแล้วก็วิเคราะห์ค่าใช้จ่ายของตนเองครับ โดยเฉพาะ PK นั้นใช้ MyFS ครับ 4. นะครับ เปรียบเทียบราคาแล้วก็มูลค่าครับ ข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ 5 ครับ ถ้าไม่ใช้อย่าไปซื้อครับ เมื่อเจอป้ายแดงๆหรือโปรโมชั่นต่างๆ ให้รอสัก 7 วันก่อนครับ ว่าเรานั้นยังอยากได้มันอยู่หรือเปล่านั้นนะครับ แล้วก็ข้อ Bonus ครับ การที่เราประหยัดค่าใช้จ่ายมีเงินเก็บเงินออมมากยิ่งขึ้น มันมีจำกัดครับ ดังนั้นแล้วเราต้องทำลายเพดานนั้นทิ้งครับ โดยการที่หารายได้เพิ่มเติมครับ เพราะว่าการหารายได้เพิ่มเติมนั้น เพดานมันไม่มีที่สิ้นสุดครับ แบบนี้มันจะทำให้เรานั้นมีเงินเก็บเงินออมมากยิ่งขึ้นครับยังไงก็ ฝากกด Like กดติดตาม PK Finance เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ PK นั้นอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุนให้ท่านผู้ชมได้ฟังอีกครับ เราทุกคนนั้นจะรวยไปด้วยกันครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ แล้วก็อย่าลืมครับ ลองเปิดใจกับ MyFS ดูครับ ติดต่อมาได้ที่ @pkfinance ครับ